ฟอดีบักเมียว
มองเท้า
อ่าสกอต
มีอาจ้า มีอา
ลบหลู่
ใครเป็นบาทหลวง
ฉันหนาวพี่ชาย
บาทหลวง บาทหลวงใคร บาทหลวง
พี่ชายฉัน
ไม่รู้ว่าของฉัน
อ่าเดี๋ยว
หนาว
บาทหลวงใคร
เออเรา นี่ใครอ่ะนี่ใครอ่ะคนอ้วนอะใครอ่ะ
บาทหลวงใคร
ชายฉันหนาว
มีใครอะ
ฉัน
บาทหลวงใคร
ใครอ่ะ
หนาว
ไอ้ครูบอกว่าเนี่ย
หนาว
คุณครูแน่นอนเลยเนี่ยบาทหลวงแม่งเดินหนีตูดเรา
เอ้ผมดูไม่เป็น
เดี๋ยว
สวัสดีโซล่า
ก็โทษก็บอกมาสิว่าเองเป็นใครเดี๋ยวมาถีบหน้าแหก
อันนี้ใครอ่ะบาทหลวง
โซล่าเนี่ยเราเราเจอนี้ไว้โซล่านี่เราเจอของดี
ดูดูไงเป็นใครบอกเลยสิ
อยู่ไหนอ่ะ
Newkung เป็นผีแน่ๆเลย
เจอนี่
Newkung
เจอโถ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 ดู
เอ้ยบาทหลวงนี่ใคร
ล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้าล้าง
ไม่รู้เป็นใครอะ
มีอะไร
หน้าก่อน
บาทหลวงนี่ใคร
มีอะไร
ตอบตอบเราดิ บาท
โซล่าเก็บ
นะ
บาทหลวง
เปิดเลยนะ
ผมเอง
นี่ใคร ฮะ คุณนิวเหรอ
อืม
โซล่าเจออะไรเปล่ากุญจงกุญแจอะ
ไม่มี ไม่มีไง
เราเป็นผีเราเป็นผี
เอ้ย หน้าจอมัวมัวอย่างงี้แม่งผีอะ
สวัสดีรัน
ใคร
เราเห็นใครไม่รู้มอง
ปุย
เฮ้ยแจ๊
เฮ้ยใครอะโอ้
อืม
ไหนโซล่าเจอแล้วเหรอ
เจอแล้วกี่ดอก
รู้หรือยังเนี่ยทุกคนเป็นใครเราจะได้กดแท็บ
สกอต
เราเป็นอ้วน
เมีย
เราเป็นมารี
เราไม่รู้เป็นใครอะ
นั่นไง
ดูด
นั่นไงูเกมเป็นอีกแล้ว
ไงว่าใครเป็นใคร
ใคร รู้เลยกดแท็บ
โอ้โห
คุณนิว คุณนิว
เร็ว
โอ้ยให้หลอกต่อไม่ได้เหรอ
ทำไมอ่ะ
มองเกมบุรีตบหน้า
อืม
อันนี้กูเป็นกันชิบหายเลยผมตายแน่ๆเลย
ฉัน ไป
เออเปิดไม่ได้เลยสักดอกห้องนี้
กันหมดนะ
เออดู
วันนี้แมรี่ผู้
ผี
ไม่
เริ่มจะเดินมาหาแล้ว
ไม่
ใครก็ได้บอกกูทีกูจะเล่นโบแดน
นะ
กูแดนคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะสว่างสว่างนั่นคืออะไรอ่ะเฮ้ยเงาใครอ่ะ เฮ้ยเงาใครอ่ะ
ข้างบนชัวร์เลย
ไปไหนแล้วฮะ ไปไหนแล้วฮะ
คาด
งั้นป้าคุณดิ
เดี๋ยววะ
ไปไหน
ไป
คาดว่าสิ่งที่คุณนิวเอ้ยไม่ใช่สิ่งที่คุณครูกลัวที่สุดก็คือคุณนิวตอนเป็นผี
ไอ้ผีรักคุณถอยไป
ทำไมอ่ะ
เพราะตุยตูดไม่ได้
ไปดิไปผีรักคุณ
โอ้
ดูสภาพคุณครูกลัวทุกที
เซ็งเลย เมื่อกี้ไปไหนวะ
เฮ้ยพวกเรา
ฮัลโหล พวกเธออยู่ไหนกันหมดอ่ะ เราคิดถึง
มอง
อืม
โอนิ้วกวาง
เฮ้ย
แถวนี้ไม่มีอะไรเราสำรวจแล้วเราได้คุณจิ๊กเอ้ยได้คุณ
เฮ้ยนั่นใครใครอ่ะ
เฮ้ย
กรรมกรอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
วะ
ไปไหนวะ
พูดให้เสียวหลังทำไมเนี่ย
นั่นแหละเอา หายไปไหนวะเมื่อกี้เห็น
นั่นแหละนั่นแหละกลับมาก่อนที่หัน
เชี่ยเชี่ย
ใครวะใครอ่ะ
กลับเลย
เร็วเร็วลงไปลงไปดิว ลงไป เร็วอย่ารอดิรอบ้าตังดินะไป
อ่างั้นเดี๋ยวไปตัดครับ
ไอ้ชิบหายกูรอเลย
หายไปไหนแล้วอ่ะ กำลังฟินอยู่เลย
ปินด้วย
โถ
ฟินด้วยไม่ธรรมดาแล้วคนนี้
เขา
เราจับ
เขาคิดถึงเขากำลังจะมาหาแล้วนะ
นี่เขา นี่คุณนิวเขาอยู่แต่ชั้นสองแล้วมาเนี่ยไปเป็นไปไหนหรือยัง
เอาเฮ้ย
เราไม่คิดถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิดถึงเขาไหมเวลาที่เธอไม่เจอเจอกันอย่างนั้น
ไม่
อืม
เฮ้ยรีบสำรวจรีบสำรวจเลิก <laughs> เลิกโม้ก่อนผีและคูณมา
เฮ้ยห้องน้ำห้องน้ำ
ใครเป็นอ้วนอ้วนอ่ะ คุณครูเหรอ
เรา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 เองเราเอง
ตามคุณครูนะ
โซล่าตามเขาอะ
เกบุรี
มีใครปวดฉี่
ดิ
เฮ้ยเนี่ยโถขี้เหม็นมากเลยเกบุรีเข้าขี้ไหน
เออ
บางบางอย่างอยู่นอก
เอาคุณครูมาตุยตูดบันหลวง
ห้องนี้มันน่าจะมีอะไรสักอย่าง
แต่
โซล่าปิดไฟก่อน
ไม่
โอ้ยซ่วมแม่งไม่โกรธไม่ล้างไม่เที่ยวอ่ะ
รู้สึกเหมือน เอ้า โอเค เพื่อนเราเอง
ฮะ
อ๋อตกใจนึกว่าคุณนิวกำลังจะมา
มาส้มนี้สิ
เฮ้ยนี่ทุกคน
ฮะ
ฮะ
โซล่าไขกุญแจเลยโซล่ามีกุญแจไหม
โซล่าไปไขดิ
ส วัสดี
เออใช่ใช่มีกุญแจ
ครับ
เร็ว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 
หนึ่งดอก
เราเคยรู้จักกันหรือ
ไม่
ตรงไหนดีอะ
เปล่า
โซล่าเขาคิดว่าเดี๋ยวคุณนิวก็มา
หน้าตาคุ้นคุ้นแค่ผมมองคุณ
เรียนเปิดทีละห้องเรียนเปิดทีละห้องเฮ้ย
บ่อย ชัด
โอ้
ห้องที่เปิดได้
หน้าฉันไหม
เฮ้ยเข้าค่ะทุกคนเลยค่ะ
เข้าห้องเข้าห้อง
Newkung มาแล้วค่ะ
เข้าห้องเร็วๆ เสียงคลื่นมาคลื่นมา คลื่นคลื่นหน้าจอมันมีคลื่น ปิดสิ ปิด รออะไร ปิดสิ เดี๋ยวมองมอง
อุ้ยสวัสดีครับ
เอาเฮ้ยไปไปออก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 
เฉย
ไม่
เฮ้ยเฉย
ขัด ตัวผีนี่เลย
เกบุรีตายแล้ว
โดนเล่นกันมากอ่ะ
ไม่
กะ
นิวเข้าในห้องนี้ได้ไงวะปกติผีไม่
มันวาร์ปได้ลืม
เออว้าวมันก็หยบแบบข้างหลังแบบ
ปกติมันไม่วาร์ปเข้าห้องเล็ก
ทางตันเนี่ยจะออกไงอะเนี่ย
คุณกิฟต์เดี๋ยวเขาไปรับเดี๋ยวเขาไปรับ
เฮ้ยเงาใคร
อยู่ไหนอยู่ไหน
รับที่ไหน
เฮ้ยเขาเห็นใครด้วย หันขวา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 อย่างนั้น
ไปแล้ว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 
อย่างนั้น อย่างนั้นแหละ จะไปไหนแล้ว
เจออีก
เขาคิดถึงตัวเองนะ
แต่ดอก
คุณกิฟต์เดี๋ยวเขาไปรับแป๊บนึง
ไปซะแล้ว
ชั้นสองเนาะ
ไม่เราอยู่ชั้นสี่
เอ๊ะ เดี๋ยว
แป๊บนึง
ครับแล้วมองหน้ายังมองอยู่ยังยังยังมียังมีเวลาจ้องมองเขาอีกอ่ะมองเขาให้เต็มเต็มอย่างนั้นแหละ
โอ้โห
ตาเอ๋
แต่
โมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะนะ
ดี
คุณกิฟต์อยู่ไหน
โมตัสสะ นะโมตัสสะเอามาจ้ามา
คน
ชั้นบนสุดอะ
จ้ามาจ้า
เดี๋ยวกำลังขึ้นไป
จ้ามาจ้า
รอแป๊บ
มาจ้ามา
รออยู่นั่นนะ
อ่ะ เปิดประตูผม
ตอนนี้คุณนิวเขาสนใจสองคนนั้นอยู่
ประตูให้ผมเข้าไปหน่อย
ไอ้ อย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา Newkung วันนี้
เอ๊ะ
ครับ
Newkung
สวัสดีครับ
Newkung
สวัสดี
โอ้โห
สวัสดีครับ
Newkung
ข้างบนมีอะไรเหรอรันเปียว
ด้านล่างเขา ตุ้ยกันแล้ว มาแล้วมาแล้วเห็นไฟฉายเขาไหม
เป็นไงล่ะผี Newkung นะ
รันเปียวหันหลังมา
รัน
วะ
รัน รัน
<laughs> ฮะ
เรางงมาก
ว่าไง
เอ่อกุญแจ เอ หนึ่ง นี่ของชั้นไหนอะ
เอหนึ่งก็ที่ชั้นหนึ่งสิ
เออ
เอางั้นตามมาชั้นหนึ่งมา
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเขาดูห้องเกิดก่อน
เฮ้ยเธอเธอ
เฮ้ยคุณครูคุณครูหรือเปล่าใช่ด้วยโอ้โหชั้นหนึ่งก่อนชั้นหนึ่งก่อนพอดีมีกุญแจ
เธอมานี่หน่อยเธอ คุณเปล่า
โซล่าระวังนะเมื่อกี้ฉันเจอผีสปินนี่แหละเพื่อน
รถฟิน
เออ แกหนีแกหนีรอดก็
นะฮะ
อะไร
พอ
เลยครับ
ถอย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 โกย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 
อะไร
เราสัก
โอ้ยอย่างน้อยก็รู้อย่างน้อยก็รู้ว่าตอนนี้ผีอยู่ชั้นไหน
หรือ
นี่ไง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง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 โซล่ามาชั้นบนสุดเออ
อ้าวไหนบอกว่าชั้นแรกโอ้
หาย
จะ
โถ
บนสุด
เลขอะไรอีหนึ่งอะไรอ่ะ
เริ่ม
หนึ่ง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 
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประตู ตายของคุณ
ทำไมเดี๋ยวทำไมเป็นสกอตทำไมเป็นสกอตแล้วมันวิ่ง
ว้า
คุณกิฟ
อะไรอยู่
คุณกิฟ
วิ่ง
ปิดไฟแล้วเดินมากับเขา เขาคิดว่าเดี๋ยวคุณยิวก็ขึ้นมา ปิดไฟแล้วเดินทางนี้ทางนี้ทางนี้ เดินเอามาแล้วมาแล้วมากันแล้ว
อ่า ไป
โอ้ย
ได้
เร็วๆรีบเปิดรีบเปิดรีบเปิดห้องนี้ห้องนี้
เห็นแบบ
แอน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 
ห้องนี้เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่มีห้องอื่นไหม
ด้านล่างอ่ะ
ดูลองดูว่า
เอ้ยลองดูห้องหลังๆเดมถ้า เอ หนึ่งอยู่นี่เออเนี่ยห้องนี้ห้องนี้
นี่ไงอ๋อ
โอเค
เดินเข้าไปเดินเข้าไป
อย่าตุ้ย
ห้อง
แน่ใจว่า
กันอยู่นี้
นี้เหรอ
ปลอดภัย
นี่อะไรเนี่ยเออกุญแจห้องครัวมั้ง
ห้องครัวด้านล่าง ตามมา
ห้องครัวเหรอได้เลย
เออ
อืมคราวหน้าไม่บอกแล้วว่าห้องอะไร
โซล่าไม่น่าเก็บไปหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะ
ว้าวสิว้าว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรันห้องครัวมันอยู่ชั้น
ขอว้าวอีกทีหนึงไปห้องครัว
อยู่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวตามเรามา
หายใจไม่ออกอึดอัดใครจะเป็นลมเอายาดมแบบ
เออเดี๋ยวยาดมชนิดพิเศษให้แถมรองเท้าบูท
ไม่เอากูขี้เกียจเหม็นตีนมึง
แป๊บนึงแป๊บนึงอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดินไปเสียงตายให้แป๊บ
แถมแล้วคุณได้ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรันเธอต้องเปิดไฟฉายฉันไม่อยากเปลืองแบตละ
ไม่มี
สวัสดีครับ
มีมี
ไปแล้วไปไปโกยโกยโกยแต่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 
สวัสดีครับ จ้า
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
นั่นมันมุก นั่นมันมุกเอา
วิศวะธุรกิจเอเดคืออะไร
โตเกียวสีนั่นเดเด
ทำไมปิดประตูไม่ได้ปะ
เอาเฮ้ย
อย่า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 ปิดไฟปิดไฟเขาไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ในนี้ปิดไฟ
เขารู้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงต้องปิด เปิดเลยไม่เป็นไร
เปลืองแบตเปลืองแบตเปลืองแบต
เออมอง แล้วก็ทำหน้าอาเบะใส่
ถอยออกไปคุณโหถอยออกไปก่อน
เยอะเลยนี่
อืม
ไหนกันหมดนะ
เยอะ
คนตัวอะไรวะ
เยอะเลย
แต่ห้องครัวใช่ไหม
ครับ
เยอะเลย
ลงมาเลยอยู่รออยู่
เฮ้ยรอเราเดี๋ยวหยุดตรงนี้หยุดเดี๋ยวลงไปดูเอง
อ่ะหยุดได้หยุดได้โอเคหยุดก็ได้
คนไม่ตอนเดียวไปไป
อ๋อ
อะไรไหน
ฮะ
ลงมาลงมา
อืม
ปลอดโปร่ง
อ่ะอ่ะ
ปลอดโปร่งโล่งสบาย
เยอะเลยนี่ เยอะเลย เยอะเลยนี่เยอะเลยนี่
เร็วเร็วเร็วทางนี้ทางนี้เร็วเร็วจะถึงแล้วอีกนิดเดียวเอง
เยอะ เยอะเลย
ทางไหนวะ
ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้
รอเขาด้วยสิ
ซ้ายไม่ใช่เหรอนี่ไง
อืมนี่ห้องไหนเนี่ย
ไป อ๋อห้องนี้เองที่เขาหลบใน ตู้
What the fuck
นี่นี่นี่ตรงนี้เองเขาหลบผีในตู้ตรงเนี้ย
เดี๋ยว เปิดตู้เปิดเปิดเปิดนี่ทีละอันก่อนมันชอบมีกุญแจหลบอยู่ดี
เฮ้ยมีกุญแจเนี่ยเอ้ยเย้เด้มีกุญแจอยู่ในโถขี้
โอ้ยเดินช้าเหลือเกิน
ๆกุญแจอะไรอ่ะ
กุญแจอะไรไม่รู้อ่ะมันไม่ขึ้นชื่อ
รูปร่างเป็นไงอ่ะ
มีสองดอก
เฮ้ยตกเคมากตรงนี้ผีว้ามาได้
เฮ้ยนั่นรอใคร
อ๋อกุญแจสองดอกรู้สึกว่าจะเป็น
นี่ไฟฉายไฟครับ
กุญแจที่ต้นใช้เดา
ไฟฉายใครครับ
ต้นเดากัน
นั่นนั่นนั่นคุณนิวเขาเห็นไฟฉายเรานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเพิ่งเก็บถ่านไปหมดนะ
ว้ายตกใจ
เรายังไม่ได้ถ่านเลยสักอัน
เดี๋ยว ปิดประตูไม่เปิด นี่คุณครูคนแรกเลยอ่ะ
ฮัลโหล
ว้ายมันเข้ามาแล้ว
ฮัลโหล
ปิด
ปิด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 ไอ้
เดี๋ยว รอคุณกิฟด้วย
ฮัลโหล
คุณกิฟ
ฮัลโหล
พวกผู้ชายแม่งไม่รอคุณกิฟเลย
จะไปไหน
เก็บไปไหนนะ
จะไปไหนจ๊ะ
รออะไรรออะไรลันไม่เห็นเหรอผีมันดักรออยู่หน้าประตู
ผม รัก
แล้วผมได้
ผมเลย
หน้าประตูเราเหรอ
จะได้
เออ
ผมได้กุญแจ
โต๊ะ
อย่าไปอยู่ใกล้
ห้อง
ต่อเฉย
ประตูมันสะสมพลังงาน
ห้อง เอ หนึ่ง หรือไม่ก็ เอเอ
โอ้ ยมันไม่ได้สะสมพลังงานจากพวกเรา มันมันสะสมไปเรื่อยอ่ะฉันเคยลองเออฉันเคยลองเป็นฉันจำ
มันเลื่อยก็จริงแต่ว่าเวลาได้จากคนมันเร็วมหาศาลเลย
อ๋อ
เออ
ใช่
ยังไงเธอช่วยหลบไปหน่อยร้านจะดูตู้
รันเปียวรันเปียวเราได้ห้อง
เธออะไรอะเธอหลบไปไหนอะไรล่ะ
ใกล้
อะไรนะ
แล้วฉันใกล้จะชาร์จเสร็จแล้วนะ
อ่า
นั่นไงเห็นไหม
อะไร
เดียว
แล้วคุณกิฟต์อยู่ไหนคุณกิฟต์
ไปสายใคร
เราโดนทิ้งไปคนเดียวเนี่ย
เห็นไหมบอกแล้ว
ไฟนั่นใครเปิดประตูอ่ะ
โอ้
นั่นใครปิดประตูอ่ะ
เออ
มึง
อ่ะ
แสดงว่า
เสร็จหน้าประตูนะ
พวกเราโดนขังตายแล้ว จออยู่หน้าประตู
เปิดประตูให้เขาหน่อยครับ
มึงจะส่องไฟหาเขาทำหอยอะไรล่ะ
ครับ
Newkung ไปเถอะไปดีมาดีเอ้าเฮ้ยชิบหายจะเปิดทำไมเล่า อ้า
เราไม่เปิดให้หรอก
อ้า
อ้าว
อ้า
เอ้า
ลบหลังรถฟาดให้หมด
แล้วเราไม่ตายคนเดียว
คืออะไรอ่ะ
ไม่ตายว่าคุณกิฟอยู่ไหน
เราอยู่นี่ในห้องครัวเหมือนเดิมเนี่ย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเรารอกันสองคนเว้ย
อะไรมึง
นี่เรา
แม่งกุญแจเยอะสุดเว้ย
โอ
โดนสุยตายกันหมดเลย
้ เมื่อกี้นี่เมื่อกี้เขา
ใครอะไปฉายใครอะ
คุณกิฟปิดไฟ
ไม่ได้ไม่เดี๋ยวดี
อ๋อพวกนั้นเองคุณกิฟออกออกออกเรารีบออกจากห้องนี้กันดีกว่า
ในห้องนี้ไม่มีไฟฉายเลยเหรอ
มีฐานนะไม่รู้ใครเก็บไปหรือยัง
มีเขา เขาเก็บแล้วเอามาให้เขาเดี๋ยวให้เขา
ไม่
มอง
คุณกิฟเขาติด
เดี๋ยวนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีลงบันไดได้หรือเปล่า
ได้
ได้ลงอยู่เนี่ยลงอยู่เนี่ย
เฮ้ยกิฟคุณกิฟเขาเปิดประตูได้แล้ว
ใครใครใคร ลงเนี่ย มอง
เยี่ยม
เข้ามาเข้ามาจะได้ปลอดภัยห้องนี้
เข้ามาละเข้ามาละ
ฟาด
ด้วย
ฟาด
เก็บกุญแจเลยรันเปียว
คนนั้นตาย
ฟาดเลย
เหลือแต่ผู้หญิงไง
รันเปียวนี่กุญแจเก็บเลยปะ
อ่ะ
เก็บเลยถ้าเขาเก็บคนเดียวเดี๋ยวเขาตาย
ตายฮะ
กุญแจเบอร์อะไรวะปิดปิดปิด
รู้เลยว่าทำไมคุณครูถึงกลัวคุณนิวนะ
เอ้า คุณเอ้าคุณครูมาจากไหน
กูหลอดมาจากวงเล็บคุณนิวได้เลยนะแม่ง
เปิดประตูเปิดประตูให้ข้าด้วย
ไม่เปิด ไม่เปิด
เฮ้ยไปฉายใครเออเห็นอีกแล้ว
เปิด
เข้ามาที่ปลายอุโมงค์แล้วกำลังจะมาแล้ว
ด้วยทำไมมันเปิดไม่ได้อะปิดสิปิดไอ้
ปิดไฟฉายปิดไฟฉายแล้วนั่งลงปิดไฟฉายแล้วนั่งลงอยู่ห่างๆประตู
กุญแจดูยังไงว่าห้องอะไรอ่ะ
เปิดประตู
มองมุมขวาค่ะ
ที่จะมีขึ้นอ่ะ
เปิดประตูไม่ได้ก็ออกไปไม่ได้
มันแล้วแต่
ไม่ไม่เห็นมุมขวาแล้ว แต่ไม่เห็นว่ามันเป็น
แสดง
เลข
เฮ้ยอย่า
ว่ามันให้เราเดา
อะไรอ่ะ
ไป
เอง
แล้วแต่เราไปไม่ได้เพราะติดประตูเนี่ย
มันเป็นกุญแจเงินเงินเป็นห่วงห่วงอ่ะ
แสดงว่าต้องข้างบนน่ะไม่ก็อันกุญแจใหญ่กุญแจห้องใหญ่
อ๋อ อืมอย่างนี้นี่เอง
คุณนิวปล่อยเราไปเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะเฮ้ยอะไรวะไปฉายเหรอ
นิวคุงเป็นไรนะ
นั่น บอกแล้วว่าปิดไฟฉายเชื่อฟังกันมั่งใครเปิดจะต่อย
เฮ้ยเดี๋ยว ใครใครไฟฉายใกล้หมดนะ
น่ะบะ
หืม
เติมไปแล้ว
ทาน
อะไรนะ
อ๋อห้องห้องนี้รู้สึกจะมีเติมเพียบเลย
เฮ้ยกระพริบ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 สวยแล้วตู
ลันเฟียลระวังลันเฟียล
หืม
แล้วเมื่อแล้วเมื่อไหร่เราจะเปิดไฟฉายได้ฉันจอมืดแบบไม่เห็นเลย
สัมผัสได้ค่ะนิวสัมผัสได้แถวนี้แน่ๆฮัลโหล
นี่เปิดได้หรือยังอ่ะฉันมองไม่เห็นอะไรเลยนี่หน้าจอฉันมืดมากนะเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นๆโดละ
ฉันจะตอนนี้ฉันคิดว่าแบบเกมดับไปแล้วนะเนี่ยมันมันมืดสุดๆไปเลยอ่ะ
ใครใครขโมยฐานที่อยู่ตรงนี้
ห้องนี้คุณกิฟ
เขาขโมยไปแหละ
ใคร นิว
เขาเอง
โซล่ามั้ง
คุงถอยไป อีกไปนิวคุง มองตบหน้า
คุณกิฟมาห้องนี้ห้องนี้
ตบเขาทำไมเดี๋ยวเขาแดกเลย
ห้องไหน
มาห้องนี้ ลองเปิดห้องนี้ดูห้องกุญแจใหญ่อะ น่าจะห้องเนี้ย
ห้องนี้เหรอครับโอเคได้เลย
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้นะไปไปชั้น
เอ้าเฉยคืออะไรโอ้กำลังเห็นพอดีเซ็งแบบ
เดี๋ยว เดี๋ยวใครเก็บกุญแจเราไปนะ
เขา
เขาเองเนี่ยหันหลังมาสิหันหลังมาหันหลังมาเออนั่นแหละเยี่ยมสว่างไหมสว่างมาก
เฮ้ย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 
รู้สึกสว่างมาก
หันหลังจะไม่เห็นใครเลย
เห็นเขา
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วทิ้งแน่
นี่ไง ไม่เห็นเขาได้ยังไงล่ะ ไปไหนกันหมดแล้วมันเงียบจังเลยคืออะไร
ห้องนี้หรือเปล่า
ห้องนี้แหละห้องนี้
ไม่
เฮ้ยคุณครูหายไปไหน
ไม่ใช่อ่ะ คลิก คลิกแล้วมันจะเปิดได้เลยใช่ไหมกุญแจจะหายไปเลยใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่ไม่มันจะอยู่ในตัวเรา
อืมไปฉายใครวะ
<laughs> คุณครูแม่งโดนละ
ใครร้องไห้อยู่เหรอ
<laughs>
เดียวอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
แม่ ให้อภัยแล้วมา
ตาบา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 
สู่ห้องของเราเถอะที่รัก
ไม่ไม่ฉันไม่ได้รักเธอเดี๋ยวคงไอโตนู่นไป
ทีงี้บอกไม่รัก
ไปหาไอโตซะ
ลองลงไปข้างล่างดูมา
ครูจ้า
ข้างล่างสุดแล้วไม่ใช่เหรอ มีแต่ต้องขึ้นไปอีกอ่ะ
สวัสดี เธอชื่อ
สวัสดีใคร
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่เฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้ล่างสุดแล้วเนี่ย
อุ้ยถอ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 ย
ทำไมกำลังคิดถึงกำลังจะเต็มอยู่ใน
เอาเออขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
นั่นน่ะ
โอ้โห
ชา ลาเฮด
โอ้โห
ชา
ไม่ขึ้นเหรอ
บรรยากาศมันช่างหวาดเสียวจริงๆ
ขึ้นไปขอเวลาสักครู่
ปาเอ้ยทำไมทำไม
ชาลาเฮดชาลา
โอ้โห
เออวันนี้ค่ะ
เหลือใครคนหนึ่งข้างบนข้างบนข้างบน
นะโมพุทโธนะโมพุทโธนะโมพุทโธ
ทำไมเรามาตายแทนอิโซล่าทำไมวะ
เขาไม่เห็นเราหรอกเราหลบอย่างแนบเนียน
พุทโธ อัส อัสโมอาลามะเฮนะโมพุทโธ เฮ้ยพระเจ้าช่วย
เฮ้ยอ้าวตกใจ
อีโซล่าไปตายอยู่นี่เลยเมื่อกี้ฉันตายแทนนายน่ะ
เฮ้ย
เอามันอันล็อกกระดอเฉย
เออ ทีนี้ได้เอ้ยได้กุญแจของชั้นนี้มาแล้ว
ช่วยด้วยมารับเราที
ได้เลยไปหาอยู่ไหนอยู่ไหน
ชั้นใหม่
ไม่คุณไม่ต้องมา
อยู่
เออ
วาเว
เรามีกุญแจมารับเราทีแบตไฟฉายเราก็
มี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 สิบดอกเนี่ยมามา
แบต ไม่แบตไฟฉายเราก็หมด ไม่
อากุญแจทุกอย่าง
เฮ้ย อ้าวเปิดได้เปิดได้
ฉันเอง
อ้าวตกใจอะโถ
ค่ะ
นึกว่าเปิดได้อะโถมันเปิดได้อีกแล้ว
ค่ะ
ชั้นไหนอะรันเปียว
มาแล้วแบตหมดช่วยด้วย
เออ ฉันรักเธอ
ไม่
เออ
ฉันฉันเกลียดคุณ
ไม่ใช่ครับ
เอาชั้นไหนอะ
ฉัน
อยู่คนเดียว
อ๋อ
ฉันได้ฉันได้กุญแจ
อยู่ลำพังวาเว
ได้กุญแจใหม่อ่ะน่าจะชั้นล่างสุด
เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนไม่ต้องห่วงคุณครูมานี่มา
อะไรอยู่บนเตียงกับตัวเอง
ขอจับตูนหน่อยได้ไหม
มืดน่ะส่องไฟที
ขอเช็คตรงนี้ก่อนนะ
นั่น
ขอให้นอน
พาไปเก็บ
ไปมาเลย
รอ
ไฟฉายที
แค่แค่แค่เลยเลย เอาวาร์ปเฉยชี้
พาไปเก็บฐานที่
เดี๋ยววะ
ฐานในห้องไหนนะ
เดี๋ยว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 
ไฟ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 ใครไฟใคร
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้โอ้ย
ไฟใคร ไฟใคร
ไม่ได้อีก
ช่วยบอกด้วยบอกครับ
นี่ไงฐาน
สวัสดีหันหลังหน่อยสิมองกล้องนะครับหนึ่งสอง สาม
ออกไม่ได้
เรากำลังจะบอกว่าเราขายห้องได้แล้วนะ
อ้า
คุณคุณคุณนิวคุณนิวชั่วร้ายว่ะตันทางไม่ให้เราออก
แพ้แล้ว ร้าน
<laughs> แล้วเดียว
<laughs> แม่ง แล้วเราก็ตาย
ทำไมคุณนิวชอบโผล่ในห้องตอนที่พวกเราอยู่กันนะ
โอเคเขาไปแล้วนะ
ฮะ
บ๊ายบาย
คลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะคะบายเหมียว
อะไรนะเมียวมีอยู่ก็เมียว
เออ